สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ตกเบ็ดด้วยกระต่ายนะครับ ว่า จะได้อะไรนะครับ เขาจะได้ กระต่ายไหมนะครับ เริ่มแล้วครับ นี่ไง ต้องรอครับผม อือหือกระโดด นี่ไงครับ ได้หนึ่งครับ วิ่งตามนะครับ โอ้โห เก่งมาก อืม สูงก็ไม่กลัวนะครับ นี่ไง มาอีกแล้วครับ กระโดดครับผม สงสัยเหนื่อยครับ นี่ไงครับ วนวนโอ้โห กระโดดโดนครับ จะได้หรือ